ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ adpok มาช้าแต่มานะนะครับ ก็จะมารีวิวสเปคคอมนะครับผมมาช้าหน่อยต้องขออภัยด้วย แต่ก็ไม่อยากให้หายหน้าหายตากันนะครับ ก็เลยว่าจะมาไลฟ์ก่อนนะครับ ก็คือพามา test คอมก่อน สเปคคอมวันนี้นะครับผมจะเป็นตัว i3 12110F นะครับ4 core 8 thread บอกเลยว่าสามารถรองรับเกมในปัจจุบันนี้ได้อย่างเพียงพอนะครับผมแล้วก็ทำเฟรมได้ค่อนข้างสูงเลย พอ clock speed สูงๆนะครับตัว i3 Gen 2 ได้เปรียบมาก ไม่ว่าจะเป็น Valo pubg อะไรพวกนี้นะครับผมไอตัว i3 Gen 2 ได้เปรียบแล้วก็แรงมากๆเลย ถ้าเทียบกับ i5 Gen 10 Gen 11 เกมที่กิน core และ thread หนักๆไอตัว i5 Gen 10 Gen 11 จะได้เปรียบกว่านะครับเป็นบอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นเป็น H610M แรมก็จะเป็นแรม 16 GB bus 3200 ของ Kingston แล้วก็ SSD M.2 NVMe ของ Kingston 500 GB นะครับผมจับคู่ Kingston เลยนะครับผมแน่นอนเสถียรนะครับผมไม่จอฟ้าลดอาการจอฟ้าแล้วก็เครื่องค่อนข้างเสถียรไม่รีเองนะครับเป็นมาตรฐานในส่วนของการ์ดจอนะครับจะเป็น GTX 1650 OC Overclock จากโรงงานนะผมจะแรงกว่าตัวปกตินะครับตัวนี้2พัดลมด้วยระบายความร้อนดี power supply จะเป็น 610 วัตต์เกรดธรรมดา เพียงพอต่อการจ่ายไฟให้สเปคเครื่องในวันนี้และเพียงพอต่อการอัปเกรดในอนาคตเช่นอัปเกรดเป็น i5 ตัว F i5 ไม่ F แต่ถ้าเป็น i5 รหัส K ผมไม่แนะนำให้ใช้ตัว power supply ตัวนี้ หรือว่าถ้าจะอัปเกรดการ์ดจอผมแนะนำสูงสุดสักประมาณ RX 6500 XT นะครับผมแล้วค่ายเขียวก็ประมาณ 160 Ti นะผมหรือไม่ก็จะเป็น 3050 นะครับ แต่ถ้าขยับไปเป็น 2060 3060เนี่ยผมแนะนำให้เปลี่ยน supply โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่น FiveM กันให้ดูนะครับ ไปครับ เข้า FiveM โอเค ตอนนี้เราอยู่ประเทศ Unicity นะครับ คนในประเทศ 473 คนและอยู่ที่เลเวลจุดที่กินสเปคหนักมาก ๆ เลยนะครับ frame rate อาจจะน้อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าคนมันเยอะแล้วก็พวก mod ต่างๆนะครับ แล้วก็พวกเนี่ยรถต่างๆ คือมันก็เลยทำให้ frame rate น้อย แต่ถ้าตอนกลางวัน frame rate จะสูงกว่านี้นะครับกราฟิก Full HD นะครับ แล้วก็ในส่วนของกราฟิกปรับเป็น High นะครับ เป็น High Advanced Graphic ครับ ตามนี้ อันนี้คืออยู่เลเวลเล่นลื่นนะครับ เล่นได้สบายนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินออกไปข้างนอกดูที่ไม่มีคนนะครับ ไปครับเนี่ย วิ่งออกมาข้างนอกนะครับ 70 80 เฟรม เป็น100เฟรมนะครับ เป็น100เฟรม 124 เฟรม 130 เฟรมนะครับ แต่หันไปทางนี้เหลือประมาณ 80 เฟรม ถ้าเข้าไปอีกก็เหลือประมาณ 40 เฟรมนะครับ เพราะว่าคนมันเยอะนะครับ คนเยอะแล้วก็detail ต่างๆ เยอะ แต่ถ้าเราปรับ normal ทั้งหมดก็จะ frame rate พุ่งน่าจะเกิน 60 เฟรม แต่ถ้าเราไม่อยากปรับ normal ผมแนะนำปิดเงาช่วยได้เยอะ ดูครับจาก 40 เฟรมนะครับ setting กราฟิก ปิดเงา ปิดเงาปุ๊บ โลกเปลี่ยนทันทีครับ ดีดมา 80 เฟรม แล้วดูตอนขยับ ลื่นหัวแตกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งออกไปที่เดิมให้ดูนะครับ นี่ถ้าใครไม่ซีเรียสว่าต้องมีเงาคุณปิดเงาเลยคือลื่นหัวแตกนะครับ นี่ 120 เฟรม 100 เฟรม นะครับ ช่วยได้เยอะครับผม เมื่อกี้สูงสุดประมาณ 130 เฟรมที่เห็น และที่สำคัญเครื่องนี้สตรีมเกมได้ด้วยนะครับผม ถ้าสตรีมเกมไม่ได้มาทุบผมได้เลยนะครับผมการันตีผมลองแล้วนะครับ ผมลองแล้ว นี่ครับ ลื่นหัวแตก ถ้าตอนกลางวัน frame rate พุ่งกว่านี้นะครับ มีคนแซวไอ้ป๊อกว่าทำไมพิ้วจังใช่ไหม นี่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  ท่านี้เลยท่าเพิ่งมาใหม่ ท่านี้ท่านี้ พิ้ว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 เห็นไหมพิ้วเหมือน frame rate ที่ได้เลยนะครับ พิ้วเหมือน frame rate ที่ได้ครับ 90 เฟรม พิ้วไหวพิ้วไหวพิ้วไหว ดูลื่นปื๊ดลื่นหัวแตกครับ เลเบลคนเยอะๆนะครับ อันนี้ตอนกลางวันด้วย เอ้ย นี่ตอนกลางคืนด้วยนะครับ ถ้าตอนกลางวันนี่น่าจะแตะเกือบ 150 เฟรมแน่นอนนะครับ อ๋อ วิธีการ donate ใช่ไหมครับผม การ donate คืออะไร วิธีทำ donate ดูใน YouTube ได้เลยนะครับ มีคนทำไว้เยอะอยู่นะครับ ต้องทำเคส adpok แล้วตอนนี้ในห้องพี่ได้เปิดแอร์ไหม ไม่ได้เปิดแอร์ครับ เปิดแต่พัดลม อุณหภูมิก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อุณหภูมิ CPU ที่ประมาณ 78 องศา อุณหภูมิการ์ดจอที่ 68 องศาก็ถือว่าโอเคนะผม เคสเปิดนะครับ ถ้าเคสปิดก็บวกลบไปประมาณ 5-10 องศานะครับ 1650 กับ 1060 ตัวไหนแรงกว่ากันครับ ขึ้นอยู่กับกิกด้วยนะครับผมว่า 1060 ใช้ตัวกี่กิกนะครับ โอเค แค่กล่องก็หรูแล้ว ขอบคุณครับผม อ่ะ เดี๋ยวขออ่านนิดนึงแจ๋วเลย รวมจออยู่ที่เท่าไหร่คะ ถ้ารวมจอขึ้นอยู่กับนิ้วว่าเราใช้หน้าจอขนาดกี่นิ้วนะครับผม หน้าจอถ้า 22 นิ้วนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 3,900 ถึง 4,000 แต่ถ้าหน้าจอ 24 นิ้ว 75 เฮิรตซ์ราคาจะอยู่ประมาณ 4,500 ถึง 4,900 นะครับ เป็นไงเป็นไงโอ้ยเดี๋ยว เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปที่คนเยอะๆก่อนตรงนี้ โอ้ตรงนี้คนเยอะจัดเลย นี่ครับ คนเยอะๆ คือผมมีการ์ดจอกับแรม SSD อยู่แล้วส่งไปให้แอดประกอบแล้วของที่ใช้ที่เหลือซื้อจากแอดนี้แบบนี้ได้ไหมครับได้ครับผม กล่องแอดสวยมากขอบคุณครับผม ไปพารถมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมไปโหลด FiveM ในผืนเดี๋ยวแป๊บ3060เพียงพอหรือยังครับกับการเปิด Ray Tracing ผมแนะนำ3060 Ti ไปเลยนะครับคอมเซ็ตขาวทั้งเครื่องราคาต่ำสุดเท่าไหร่แล้วครับ ทั้งเครื่องเหรอประมาณ 20,000 ถึง 25,000 พอได้อยู่นะครับผมทีนี้ความแรงก็ขึ้นอยู่กับงบแล้วว่าเรางบของเราจะยัดความแรงได้ประมาณสเปคไหนนะครับผม แอดป๊อกรู้จักไคเนล อ่ะ ถ้าไม่มี F จะแรงขึ้นไหมครับจริงๆไม่ค่อยต่างครับผมแต่ถ้าไม่มี F มันจะมีข้อได้เปรียบอยู่ที่มันมีตัว iGPU นะผมสามารถใช้ฟีเจอร์จาก Intel QuickSync ในการยิง stream ได้นะครับมันก็จะได้เปรียบ โอ้แต่น้อง F มี ผมมีจอ Acer 21 นิ้ว ซื้อคอมแล้วเสียบใช้ได้เลยไหมครับสามารถใช้ได้เลยครับผมแต่บางทีต้องดูเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อด้วยนะครับอ่ะทุกคนตอนนี้คือสว่างแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเปิดเงาให้ดูนะครับมันจะได้ประมาณกี่เฟรม ตืด ผมจะปรับเงา high เลยนะครับ แอดสนใจจิกกี้ไหมครับฮะคืออะไรจิกกี้ นี่ครับตอนนี้ปรับเงาเป็น high แล้วนะครับ ปรับเงาเป็น high เอา ปรับเงาเป็น high ครับ80 เฟรม70 เฟรมนี่ ซึ่งต่างจากเดิมเมื่อกี้มากจากเดิมเมื่อกี้คือได้ประมาณแค่40 เฟรมตอนนี้ดีดมาที่80 เฟรม90 เฟรมแล้วนะครับถ้าใครยังจำได้ตอนกลางคืนมันเหลือประมาณแค่30 เฟรม40 เฟรมแต่พอตอนกลางวันนี่ปุ๊บนี่คือลื่นหัวแตกเลยนะครับนี่อันนี้คือเปิดเงา high ด้วยนะครับ นี่ทำไมตอนกลางคืนถึง frame rate drop เพราะว่าดูครับมันมีพวกเนี่ยพวกหลอดไฟเนี่ยครับพวกหลอดไฟแล้วก็มีไฟสีน้ำเงินตอนกลางคืนอีกนะครับแล้วก็ไฟนะครับมันก็ส่องกระทบมาเป็นเงาข้างล่าง มันก็เลยทำให้มันกินสเปคการ์ดจอหนักกว่าเดิมนะแต่พอมันตอนกลางวันปุ๊บมันไม่มีไฟแล้วมันไม่มีไฟที่หลอดไฟมันไม่มีไฟเส้นสีน้ำเงิน มันก็เลยไม่ค่อยหน่วงเห็นไหมครับเนี่ยปรับ high ลื่นๆครับผมปรับ high ลื่นๆเลย อันเนี้ยลองวิ่งออกไปข้างนอกดูก่อน วิ่งออกไปที่เดิมนะครับดูครับ วิ่งออกไปที่เดิม129 130 เฟรมนะครับเนี่ยลื่นหัวแตกเลย นี่ เห็นไหมครับคนในประเทศตอนนี้480 คนดูครับเนี่ยปรับ high นี่นะปรับ high เล่นลื่นมากครับ ปรับ high ปรับ high นี่ ชิวๆครับผม คนเยอะด้วยครับ จังหวะดีแล้วพอดีเลยอ่ะเนี่ยครับโปเกมอน เนี่ยถ้าปิดเงานะลื่นกว่านี้อีก อันนี้ปรับ High นะ ถ้าอยากปรับเป็น normal ก็ลื่นกว่านี้นะครับ แต่ถ้าปรับ very high ก็อาจจะมี drop นิดหน่อยนะผมแต่การ์ดจอ 1650 ผมแนะนำปรับ High ก็พอนะครับ ปรับ High ก็พอ ผมลองปิดเงาครับปั๊บปั๊บ โอเคครับ ปิดเงาดีดไป100เฟรม นี่ครับ ดีดไป100เฟรมเลย เนี่ย โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมลง stream แล้วผมจะเอาเครื่องเนี่ยมา live stream ทาง YouTube จะมาเล่นวาโลกับน้องตะวันน้องไข่เน่านะครับ เดี๋ยวรอติดตามเลยเนาะใครที่ดูในแฟนเพจเดี๋ยวย้ายมาดูใน YouTube กันนะครับเดี๋ยวผมขอ set up เครื่องแป๊บหนึ่งนะเนี่ยครับ100เฟรม ในส่วนถ้าใครที่ดูอยู่นะครับผมอยากเปลี่ยน CPU อัปเกรด CPU อัปเกรดการ์ดจอเพิ่มนั่นเพิ่มนี่นะครับ สามารถทัก inbox มาสอบถามได้ที่เพจ adpok จัดสเปคคอมได้เลยนะครับ นี่สามารถปรับสเปค ปรับงบตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผม ลงไลฟ์สดนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องนี้ไป set up นะครับ แล้วเราจะมาเล่นเกม Valorant กับน้องตะวันน้องไข่เน่ากัน ใครที่เล่น FiveM อยู่นะผมอยากได้โลโก้ adpok เอาไปใส่ชุดแก๊งนะผมทักมาได้ ผมทักมาได้ แล้วก็ผมมีแคมเปญอยู่นะครับผมถ้าใครทำ TikTok นะผมแล้วได้ยอดวิวผมมีเงินให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวยังไงรอติดตามกิจกรรมได้เลยนะครับถ้าใครสนใจสเปคนี้นะครับผมอยากเอาไปเล่นเกมอะไรหรือว่ามีงบเท่าไหร่อยากปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนได้หมดเลยผมตามสั่งไม่มี fix สเปคทั้งนั้นนะครับผมของทุกชิ้นมือหนึ่งประกัน 1-3 ปีนะครับผมเสียเปลี่ยนใหม่ภายใน 14 วัน มีเก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตผ่อน 0% 10 เดือนนะครับผมยังไงก็ทักมาได้เลยนะครับผม 23,590 โดยใช้ i3 Gen 2 แล้วก็ GTX 1650 แรมส่ง M2 500 แต่ครั้งนี้ที่ผมจะใช้ stream ผมจะใช้การ์ดจอ 1650 ยิง stream ออกไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องนี้มา stream เนาะโอเคครับผมเดี๋ยวฝากติดตามด้วยละกันนะครับ ผมไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ